วันนี้ได้ทำการจัดส่งต้นไม้ให้ลูกค้า มีลูกค้าสั่งมาเพื่อจะไปปลูก วันนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาเยอะนะครับ ต้นนี้เขาเรียกว่าคูณสายรุ้ง รัตนพฤกษ์นะครับ บางต้นก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับนี่ครับ เพราะของเราเป็นกิ่งตอนขนาดใหญ่นะครับ เป็นกิ่งที่ได้อายุ ปลูกปีเดียวเห็นดอกเลยนะครับ ส่วนต้นต่อไปก็คือต้นประดู่ดอกแดง ต้นนี้ครับดอกจะสีแดงสดเลยครับ ประดู่ดอกแดง ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นชมพูพันทิพย์หรือที่เขาเรียกว่าซากุระเมืองไทยนะครับ ต้นนี้ฮะดอกสีชมพู ออกดอกเดือนกุมภาพันธ์ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ จะออกเยอะมากเลยครับ เป็นถนนต้นไม้ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบต้นไม้สีชมพูปลูกทำถนนต้นไม้นะครับ เป็นจุดเช็คอิน ต่อมาต้นนี้ก็เรียกว่าคูณราชพฤกษ์นะครับ เป็นคูณดอกสีเหลือง คูณราชพฤกษ์เป็นต้นไม้ประจำชาติไทยของเรานะครับ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นพยอม ต้นพยอมออกดอกสีขาวๆนะครับ พยอมหอมไกล ดอกจะมีกลิ่นหอมมาก เป็นต้นไม้มงคลนะครับ ปลูกแล้วมีความหมายดี เจรจายอมความประนีประนอม ลดปัญหาต่างๆนะครับ ต้นพยอม แล้วต้นสุดท้ายนะครับ ที่ถ่ายให้ชมตรงนี้นะครับ ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นนางพญาเสือโคร่ง นางพญาเสือโคร่ง ดอกจะเหมือนซากุระญี่ปุ่นนะครับ แต่จะเล็กกว่านิดหน่อย เป็นต้นไม้ที่ชอบอากาศเย็น ดอกจะสวยงามมากนะครับ นางพญาเสือโคร่งที่ดังๆเลยก็เป็นภูลมโล ลองเปิดดูทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นต้นไม้น่าปลูกทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราทำการแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า